ผู้หญิงทำตัวเลวแหลก ผู้ชายทำตัวเลวไหล เป็นข่าวคบชู้ ออกรายการหนุ่มกรรชัย สุดท้ายให้ก็โป๊ะแตก ดังกว่าโลกแยกแผ่นดินไหว อยากดังต้องปั่นกระแส คนแห่วิจารณ์กันใหญ่ ยิ่งข่าวรักข่าวโลกีก็ดังทันทีเหมือนฟางลามไฟ อยากดังบ้างไหมละท่านนะแต่ต้องหน้าด้านเข้าไว้ นักเต้นเล่นรักนักร้อง โด่งดังปังปังทั่วไทย เรื่องดีไม่มีใครพูดข่าวข่าวบูดบูดแม้โดนใจ แอบถ่ายคลิปโป๊โชว์เพื่อนผมจะขอเตือนเอาไว้ นางแบบมาบอกเลิกกับผัว ไปมั่วหาชู้คนใหม่ จัดคิวไว้ 4-5 คน ไม่สนบาปกรรมทำไป เรื่องแดงเอาดังเขาว่าถึงใครจะด่าไม่สนใจ อยากดังต้องปั่นกระแส คนแห่วิจารณ์กันใหญ่ ยิ่งข่าวรักข่าวโลกีก็ดังทันทีเหมือนฟางลามไฟ อยากดังบ้างไหมละท่าน แต่ต้องหน้าด้านเข้าไว้ นักเต้นเล่นรักนักร้อง โด่งดังปังปังทั่วไทย เรื่องเดียวไม่มีใครพูดข้าวข้าวบูดบูดแม้โดนใจ แอบถ่ายคลิปโป๊โชว์เพื่อนผมจะขอเตือนเอาไว้ นางแบบบอกเลิกกับผัว ไปมั่วหาชู้คนใหม่ จัดคิวไว้ 4-5 คนนะ ไม่สนบาปกรรมทำไป เรื่องแดงเอาดังเขาว่าถึงใครจะด่าไม่สนใจ ผู้หญิงทำตัวเลวแหลก ผู้ชายทำตัวเลวไหล เป็นข่าวคบชู้ ออกรายการหนุ่มกรรชัย สุดท้ายก็โป๊ะแตก ดังกว่าดินแยกแผ่นดินไหว